ว่าเลยกับหัน
ไอ้หนุ่มเจ้าเบิ่งพระเอก
เป็นอย่าง
เครื่องพ่วงมาขายเคียงกองน้ำน้ำบานนี่
เก่าเก่าน้ำแม่นบ่
โอ้เฒ่าเฮียงผู้ใดสิกล้าซื้อ
มึงเบิง มึงก็เบิงนางเอกแต่งตัวนะเปียง
นี่บอนางเอกโอ้
พูด
โอ้
มึงเก่าว่ากูเก่า
ทั้งเขาทั้งคือหมอแคน
นั่น
เรียกว่าสุดบริษัทเลยนี่ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตับตับ
เฮ้ยว่าไงคือ
มา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ยยังดอกเอ้ยก็ไม่เป็นสันนิบาต
วาย
ปากเป็นมุ่นมันคือมุมมามุมมามุม
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์แล้วไปก่อนสร้างนี่
เออ
เฮ็ดเป็นบ่นี่
เดี๋ยวเร็วเปล่าตัวเปล่าตัวไทยบ่ได้พี่น้อง
ก็ยัง
บ่โนเล่าหนาเลยอะ
เอา
เข้าไปในหันปุ๊บมืดเมืดบ่เห็นเลย
เออ
หันบ่หันบ่ยิงเขียวก็คือบ่เห็นเลย
เออ โอ้ แม่นอีหลีเลยครับบอด
อืมใส่แต่มึงอะล่ะบักใส่ซี่เอ็นซี่แหลมโตเกียวนี่ดิเป็นยังสิซี่แหลม
เบิ้ง
ซื้อเลยพี่น้องหน้าขาวเนียนครับ
โตเกียว
ผมไรสิวเสื้อลำโตเกียว
โอ้ยกูคือไม่อยากซื้อไปทุบทิมแท้เอาว่ายังสั่น
มัน
ใส่เลยดี
โย
มันจะขายมาได้มาอุ้ย
ใส่น้ำข้นว่าได้ใส่น้ำขี้กันคาก มันก็เลยบ่เศร้า
โอ
พี่น้อง้
โห
งดใช้กับขี้นคาก
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูแดดอีหลีบ่
เรื่องเรื่องเปล่าต่อโอ้ยพระเอกเห็นบ่มืดเอาเสียงขึ้นพูดนี่ไอ้กับเร่งเสียงขึ้นให้เพิ่นไง
เอา โอ้ย บ่เห็นมันบ่มืดบ่
บ่
อาดกูละว่าแล้วขาวเถอะมึงก็เว้าบาปแล้วเนาะ
บ่เขาเขาขายื่นถือแดด
มึงแน่พุ่น
มึงหนาเว้ยมึงหนาเว้ยมึงหนาเว้ยมึงเอามาใส่แฟนไอ้กูบอกเป็ดเอ้ยนี่แม่ถอดปลั๊กที่พี่ออกเออ
ป๊า
เอาเปิดเบิ้งกันดู
ด ว่าเรื่องของเรื่องอหยังก่อน อันเสียว่าเรื่องถามว่าป้าดปาโนดคือเสียอันยาบอยู่ยี่แทนเอาแบบ
เป็นดาเขาตูมหุ่นจักสั่งจังกันยังไดดอก
เออ เออ
อันเคียง
บ่ผ่านดู
อันเคียงกองน้ำอยู่ไสนี่
เออให้บ้านให้บ้าน
เคียงกองน้ำ
ให้บ้านให้บ้านเครื่องกรองน้ำอยู่ใส่ว่าสัตว์บ่
นี่เสียให้บ้าน
<laughs> เบียนมึงเห็นเราขายเครื่องกรองน้ำอีดีทีเบียน
เฮ็ดเป็นมันนี่สู
ฮะเบียน
มันคือว่าติด
มึงเห็นเราขายเครื่องกรองกรองน้ำอีดีที
เคียงกองน้ำ
มาซอยกันเถอะก็มาเสียบปลั๊กอยู่นี่แหมปลั๊กอันนี้นึงนี่แหม
เอาเทียม
สรุป
เอาหน่อยเสียบไปนี่
สรุปมาเป็น
เทียม
โอเค
บอร์ดสรุปมาเป็นนักแสดงหรือมาเป็นผู้กำกับ
โทรศัพท์
มุงกลับตัวใส่มาติดนะพี่ยามาหมุนมาปรับ
ยยังครับต้องเชื่อมโทรศัพท์เปิด
ยังไม่ได้เปิด พี่เดี่ยวตกงานแล้วค่ะผู้กำกับมีแล้วค่ะ
เสียบไปไหน
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งชม
โอ้ยทำไมกูซื้อกับสองพันสี่
เดี๋ยวนั่ง กินข้าวรอ
โอ
แบบเว้ยเอาไป้เดี๋ยวขึ้นอยู่เด้อ
ย เบิ่งไงใส่กันเองแล้วคุณลูกพี่ลูกน้องเพิ่นใส่กันเองแล้วคุณ
ไม่กับลำโพงกับลา ไม่กับลำโพงลากค่ะ
ทำงานตอกบัตรให้ครบเวลาเฉยๆเรามีเวลาถึงบ่ายสามก็
เอาแล้วค่ะลากค่ะลำโพงร้อง
ก็จะได้จบงานแล้วใครทำ
เอาขึ้นไง
สามชั่วโมงสามชั่วโมง
ก็ทำ ใครรับหน้าที่อะไรก็รับไป
นะ
จบงานก็จบ
จังหวะข่อยกับสีนี้ไปเวทีได้
เออ
เดี๋ยวก็ถ่ายไอ้อันนี้ก่อน
นี่ไฟคือแห้งเถอะเบน
บ้านนี่ปรับ
ต้องต้องใส่แห้งกว่านี้เลยบ่
เออได้
เห็นไหมเนี่ย
เขาบริไทยไปมัน
ได้ไหม พี่เอาลองเอากล้องไปแทนดูสิน่าจะได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปาตาฟังเลย
แม่นแสบตา
อีหยังนี่พักกันเฮ็ดอีหยังนี่เด็กน้อยสองอันนี่เอ้อ
เพิ่นกำลังหาจุดโฟกัสสวย
โอ้ เฮ็ดไงก็บ่สวยดอกหนูน่ะ
เอา
เฮ็ดไงก็บ่สวยดอก
เอาคือปล่อยกันพักแท้พี่
เมื่อเมื่อคืนนี้เจออะไรนะ
โอ้ย
ห้องกากกากอยู่
เอ้า
มาขูดอันกำแพงห้องหนู
ผู้ใด
นี่ มาขูดกำแพงห้องหนู
วายบอเด้อเจสกายบุญฉันบริเฮ็ดเด้อ
นั่น
เออมีไอ้จุนนี่เจ้าเทียบข่อยเลย
เคียอี
เจ้าบ่จักความเด้อเจ้านี่ส่งมาตายยังส่งคลิปมาส่งมาเดือกเดือกเดือนเดือนๆ
ปาด
ไปหาซื้อใส่ได้ค้าถามดูสี่ทุ่มหาทุ่มนั่นเขาขาตีหนึ่งจ้าขาง่วนั่น
ลำบากเลยบัดนี้
ลำบากตัวนั้นยังแมวสินดอกข่อยคือหิวเขาวแต่เป็นยังไงนะหิวเขาวเรื่องหยังอ่ะเบื้องกี้คู่จูนี่แล้วส่งมาเนี่ยหันดอกฮันซูนบักคักอุ้ยแนวฉันอยากฉันฉันมักความแบบนี้เอา
ส่งกำปั้นฝากไปทางเฟซบุ๊กซะบ่ตี
อืม เออศูนย์หลายหิวว่าสันอุ้ยเฮ็ดบาปฉันตะนายสุดท้ายมีคือซิ่วแถวว่าไงเกิดคีบจ้า
อย่างแซ่บ อันนี้เป็นสาวไทยบ้านค่ะ
สาวเทบ้านเนาะเอาไปไปไป
ไปใส่เพลง